ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ครั้งที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้า นางสาวพสิกา จันทา ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันอายุ 29 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ 10 ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2545 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาลาย พุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนนาน้อย ปีพุทธศักราช 2553 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ปีพุทธศักราช 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการสอนวิชาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย อายุราชการรวมทั้งสิ้น 2 ปี 9 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้างานแผนงานและงบประมาณ 2. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3. ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั่วโมงปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ชั่วโมงตามตารางสอน 2,500 ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 660 ชั่วโมง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 20 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 3,180 ชั่วโมง ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 รวมทั้งสิ้น 72 ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน และด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ่ย ในการร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน จัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน ข้าพเจ้าจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุง ปีการศึกษา 2560 และหลักสูตรสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลของผู้เรียนเป็นรายหน่วย นำผลการวิเคราะห์มาปรับให้ตรงกับเนื้อหา และวิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดการเรียนการสอนในแต่ละหน่วย ให้สอดคล้องกับคุณภาพผู้เรียน คุณภาพของผู้เรียน นอกจากจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบในตัวของผู้เรียนเองแล้ว กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในการสอนนักเรียน จากการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และการทดสอบการศึกษาระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบขั้นพื้นฐาน O-NET วิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และสูงกว่าระดับประเทศ ข้าพเจ้ามีการเลือกสรรและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐาน การเรียนรู้ ตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนสื่อการเรียนการสอน ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เป็นหนึ่งในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำใบงาน สื่อ นวัตกรรม และคำแนะนำต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และมีการบันทึกการสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม รายงานต่อผู้บริหารเป็นประจำ การออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนา เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยการใช้สื่อการสอน มีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เน้นที่กระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนต้องเรียนรู้จากการเรียน เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนในกลุ่ม การปฏิบัติ และการเรียนรู้ร่วมกัน นำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ หรือสร้างความรู้ใหม่บนพื้นฐานของความรู้เดิม
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่ากัน ก่อนที่เราจะไปหาตัวไม่ทราบค่ากันนั้น ดูว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันอยู่ในชุดไหน ย้อนกลับไป 5 เมื่อกี้ 5 อยู่ในชุดที่ 2 แสดงว่าปัดขึ้น ถูกไหมคะ ปัดขึ้นแสดงว่าตัวข้างหน้าของเรา จากเลขกลับมาทำกับข้าวใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาที ตอนนี้เราแบ่งเวลาออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกคือแม่ซื้อของที่ตลาด
และ 3 ผืน ถุงเท้า 4 คู่ 1 คู่ 15 บาท 2 คู่กี่บาท
30
30 ถูกไหมคะ ตรงนี้นะ 2 คู่เป็น 30 แล้วเราต้องการ 4 ก็ตรงนี้อีก 2 30 กับ 30 เป็นกำไรเท่าไหร่
20 30
16 บาท 16 บาท เออ 16 บาท นักเรียนว่าคุ้มไหมกับการที่เราต้องเสียค่าแก๊สนี่ยังไม่ได้คิดค่าแก๊สเลยนะ
ก็ต้องไปจ่าย
นักเรียนว่าเราต้องขายได้เท่าไหร่เราถึงจะคุ้ม
700
700 ทีนี้ 700 นักเรียนว่า
ข้าพเจ้าได้นำผลการจัดการเรียนการสอน มาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน PLC ในโรงเรียน เพื่อพัฒนาตนเองและนักเรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลของผู้เรียน โดยนำมาใช้กับผู้เรียนหลากหลายรูปแบบ โดยใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ พูดคุยโต้ตอบกับผู้เรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย การประเมินผลจากสภาพจริง ได้มีการจดบันทึกการเรียนรู้เป็นรายหน่วย นำผลมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ให้กิจกรรมการเรียนรู้กับการประเมินผลเข้าด้วยกัน ซึ่งเอื้ออำนวยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 11 คน ซึ่งในด้านการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีการจัดมุมวิชาการ ป้ายนิเทศ ตกแต่งห้องเรียนด้วยผลงานของนักเรียน ซึ่งจะช่วยสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมดึงดูด ความสนใจในบทเรียนและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 14 คน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียนได้ ข้าพเจ้าได้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง และนักเรียนตามช่องทางต่างๆ โดยทุกๆเช้า เวลา 6:30 น.ถึง 8:30 น.นักเรียนต้องลงเวลาเรียนในรูปแบบ Google Form ข้าพเจ้ามีกระบวนการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการรู้จักนักเรียนรายบุคคล จัดทำทะเบียนสะสม เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ และด้านการเรียน ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนสอบถามถึงพฤติกรรม ความเป็นอยู่ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหา นำไปสู่การป้องกันและการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด และมีการคัดกรองนักเรียน ในชั้นเรียนจำแนกกลุ่ม เพื่อซ่อมนักเรียนอ่อน และเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง ทั้งนี้ได้คำนึงถึงความถนัดและความสามารถอื่นๆอีกด้วย ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตน โดยได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพัฒนาครู ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อกคส.กำหนด และหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย รวมไปถึงการเรียนรู้ด้วยการอบรมด้วยตนเอง และนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน เหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีความภาคภูมิใจใด เทียบเท่ากับการที่ลูกศิษย์ของตนเอง ได้เป็นคนดีของสังคม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ